สวัสดีครับ วันนี้ผมมีแนะนำโน้ตบุ๊กเล่นเกมในราคาไม่เกิน เจ็ดพัน บาท ที่เล่นได้แม้กระทั่ง Genshin Impact Valorant หรือว่า จี ที เอ V นั่นก็คือ Lenovo ThinkPad อี ห้าเก้าห้า รุ่นนี้นะครับ เป็นโน้ตบุ๊กที่เหมาะมากสำหรับการใช้งานพื้นฐานทั่วไป กราฟิกเบาๆก็ทำได้ บอกเลยว่ารุ่นนี้ราคาสุดคุ้ม มาดูกันที่ขนาดหน้าจอกันเลยดีกว่านะครับ ตัวเครื่องมาพร้อมกับขนาดหน้าจอ สิบห้าจุดหก นิ้ว ความละเอียด HD แบบ Anti Glare หรือว่าจอแบบลดสะท้อนนั่นเอง ที่ช่วยให้เวลาเราพิมพ์งานนานๆนะครับทำให้สบายตามากๆ ช่วยลดอาการล้าของตานั่นเอง และในส่วนของคีย์บอร์ดนะครับบอกเลยว่าผมประทับใจมากๆ ตัวคีย์บอร์ดรุ่นนี้นะครับเป็นแบบ full size ซึ่งก็จะมีแป้นพิมพ์แบบตัวเลขแยก แล้วก็คีย์บอร์ดของ Lenovo นะครับเขาจะออกแบบให้มีส่วนเว้านะครับซึ่งรับกับนิ้วมือนะครับช่วยให้เวลาเราพิมพ์นานๆเนี่ยทำให้เราไม่รู้สึกเมื่อยหรือว่าล้านะครับต่างจากแบรนด์อื่นๆที่เขาจะออกแบบมาให้เป็นแบบแบนๆไปเลย Track Point นะครับหรือว่าเจ้าตุ่มแดงๆตรงนี้นะครับก็จะทำหน้าที่เหมือน cursor ที่ใช้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงแทนการใช้เมาส์นะครับและเมื่อกี้ที่ผมลืมพูดถึงไปนะครับก็คือเจ้าคีย์บอร์ดของรุ่นนี้นะครับถูกออกแบบมาให้กันน้ำกันฝุ่นละอองนะครับซึ่งเวลาถ้าคุณลูกค้าทำน้ำหกใส่เนี่ยคุณลูกค้าแค่จับตัวเครื่องตั้งขึ้นมาแบบนี้นะครับตัวน้ำก็จะถูกไหลออกมาจากร่องคีย์บอร์ดเลยนะครับผมพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆนะครับรุ่นนี้มีมาให้ครบครันเลยนะครับทางด้านขวาเนี่ยจะมีช่อง LAN ยู เอส บี แล้วก็ micro SD card นะครับผมส่วนทางซ้ายของตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีช่องชาร์จที่เป็นแบบ Type C สี่สิบห้า วัตต์ มี เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ ยู เอส บี Type A สอง ช่องนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของช่องหูฟังแล้วก็ไมโครโฟนนั่นเอง มาดูในส่วนของรีวิวการเล่นเกมกันบ้างนะครับผมเจ้า Lenovo ThinkPad อี ห้าเก้าห้า รุ่นนี้สามารถเล่นเกมอย่างที่ผมกล่าวไปเมื่อต้นคลิปได้นะครับซึ่งก็คือเกม จี ที เอ V Genshin Impact แล้วก็ Valorant นะครับด้วยความที่ตัวเครื่องเขาเนี่ยมาพร้อมกับ ซี พี ยู AMD Ryzen ห้า สามพันห้าร้อย ยู เสริมด้วยการ์ดจอ On Board นะครับ AMD Vega แปด ซึ่งช่วยให้ภาพเนี่ยออกมาได้อย่างลื่นไหลแล้วก็ดีไม่มีกระตุกนั่นเอง แรมของเจ้าเครื่องนี้นะครับมีเริ่มต้นให้แปดจิกนะครับแต่ว่าสามารถรองรับการอัปเกรดเนี่ยสูงสุด สามสิบสอง จิกะไบต์นะครับแล้วก็ในส่วนของ เอส เอส ดี เป็นแบบ เอ็ม ดอท ทู หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับเสริมด้วย ฮาร์ดดิสก์ ห้าร้อย นะครับที่มาช่วยในการเสริมเก็บข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็ทั้งสองอย่างเนี้ยสามารถอัปเกรดเพิ่มเติมได้ตามความต้องการของคนใช้งานนะครับที่สำคัญนะครับผมเจ้าตัวเครื่องนี้ถูกติดตั้ง Windows สิบเอ็ด Pro License แท้พร้อมโปรแกรมพื้นฐานต่างๆ ลงให้พร้อมใช้งานอย่างเช่น Word Excel PowerPoint บอกเลยว่าพร้อมใช้ครับ น้ำหนักตัวเครื่องนะครับอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง กิโลกรัมถือว่าเบามากๆสำหรับโน้ตบุ๊กไซส์ สิบห้าจุดหก นิ้วสำหรับโปรโมชั่นตอนนี้นะครับผม RAM แปดเนี่ยราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าท่านใดที่อยากอัปเกรดเป็น RAM สิบหก นะครับผมเพิ่มเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นแถมยังมีของแถมสุดคุ้มนะครับกระเป๋าเมาส์แล้วก็อะแดปเตอร์ชาร์จให้อีกด้วยสำหรับท่านใดที่สนใจสั่งซื้อสินค้ารุ่นนี้นะครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยใครชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับสามารถติดตามผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียทางเราไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ